กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมค่ะรายการของเรายังคงมุ่งเน้นและส่งเสริมให้คุณผู้ชมทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองและคนที่รัก เพื่อที่จะให้แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะ ช่วงที่ผ่านๆมาเราก็มีการนำเสนอว่าแต่ละโรงพยาบาลของประเทศไทย มีการพัฒนามีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้สอดคล้องการรักษาพยาบาลและทันกับสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผ่านพ้นการแพร่ระบาดของโควิด-19 มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพันธกิจในช่วงที่ผ่านมาของโรงพยาบาลที่มีอายุเก่าแก่ 111 ปีในกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนั่นเองค่ะ ที่ผ่านมามีพันธกิจอย่างไรบ้าง แล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีทิศทางในการดำเนินการอย่างไร อะไรคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญไปติดตามด้วยกันค่ะ
ในอดีตเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลวชิรพยาบาลมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับสถานะมาเป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครนะครับ จน เมื่อปี 2553 นะฮะเราก็มีพรบ จัดตั้งมหาวิทยาลัยนะตอนนั้นใช้ชื่อเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร นะครับ เราก็เป็นคณะแพทย์ที่อยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยมาเป็นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะฮะบทบาทของเราจากเดิมที่เป็นโรงพยาบาลรักษาคนไข้ธรรมดานะครับ เราก็เป็นโรงเรียนแพทย์เป็นคณะแพทย์นะครับ ซึ่งก็มีทั้งบทบาทในเรื่องของการรักษาพยาบาลและการเรียนการสอน ร่วมกับการวิจัย นะเราก็พยายามทำวิจัยค้นคว้าในความรู้ใหม่ๆนะฮะวิธีการรักษาใหม่ๆ หรือกระบวนการการรักษานะโดยเฉพาะมุ่งเน้นในกลุ่มโรคของคนเมืองนะฮะเราหาวิธีการที่ทำไงก็ตามที่จะดูแลคนเมืองให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาความรู้จากการค้นคว้าวิจัยทั้งหลายเนี่ยมาสู่วิธีการรักษา มาสู่การเรียนการสอนนะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเราเนี่ยเราเป็น คณะแพทย์ภายใต้มหาวิทยาลัยในกำกับนอกระบบ นะฮะเรามีความคล่องตัว สูงมากนะครับ เราได้รับงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร ได้รับ ความช่วยเหลือจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรที่จะ มีความรู้มี ทรัพยากรใกล้เคียงกับโรงเรียนแพทย์ชั้นนำของประเทศไทยเช่นกันนะครับ และในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องเรียนตรงๆว่านโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ ท่านมีความชัดเจน ในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่เป็นปฐมภูมิ นะครับท่านเน้นเรื่องของปฐมภูมิเพราะฉะนั้นวชิรพยาบาลเองเนี่ยนอกจากเป็นโรงเรียนแพทย์ที่ดูแลในแง่ของโรคซับซ้อนนะที่เรียกว่าเป็นตติยภูมิขั้นสูงแล้วเนี่ย เรายังดูแลกลุ่มที่เป็นปฐมภูมิด้วยนะฮะเราพยายามเชื่อมโยงนะฮะ การดูแลรักษาในปฐมภูมินะโดยเฉพาะ กลุ่มที่อยู่ในสถานบริการสาธารณสุข นะศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครของสำนักอนามัย ให้เชื่อมโยงเข้าสู่ โรงพยาบาลวชิรพยาบาลให้ได้อย่างไร้รอยต่อนะครับเพราะเดิมเนี่ยการเข้าถึงของคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เวลาไปศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยอาจจะขาดความมั่นใจ ในการดูแลของทีมแพทย์ทีมผู้ดูแลรักษาพยายามไปโรงพยาบาลใหญ่ๆคือสภาพของคนเมืองจะเป็นอย่างนี้ฮะคืออยากจะไปโรงพยาบาลใหญ่นะพอไปศูนย์บริการสาธารณสุขหรือไปโรงพยาบาลเล็กๆขาดความมั่นใจ อันสิ่งที่เราทำก็คือเราจะพยายามทำให้ศูนย์บริการเนี่ยมีความเข้มแข็งมีศักยภาพที่ดีนะครับที่ดูแล ประชาชนได้ อย่างดีนะครับซึ่งเรามีประสบการณ์ในช่วงของโควิดที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับปริมาณของคนไข้ที่เยอะมากๆได้นะก็ต้องอาศัยศูนย์บริการสาธารณสุขอาศัยโรงพยาบาลเล็กที่อยู่ เป็นเครือข่ายนะฮะทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายอันนี้จะช่วยทำให้การทำงานลื่นไหลดีขึ้นนะครับ คือวชิรพยาบาลเรามีเครือข่ายที่สำคัญที่เราเรียกว่าดุสิตโมเดล นะครับดุสิตโมเดลเนี่ยเราจะดูแล คนใน4เขตนะที่วชิรพยาบาลรับผิดชอบหรืออยู่ใกล้ๆวชิรพยาบาลอย่างเช่นดุสิตบางพลัดบางซื่อพระนคร นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับไปศูนย์บริการสาธารณสุขนะฮะทั้ง7ศูนย์ นะครับ หรือไปคลินิกที่เป็นเครือข่ายของเราอีก5คลินิกนะฮะ จะส่งต่อข้อมูลของคนไข้เข้ามาวชิรพยาบาลก็ผ่านออนไลน์เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงระบบ คอมพิวเตอร์ที่ให้ศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นคลินิกห้องตรวจห้องหนึ่งของวชิรพยาบาลเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะดูข้อมูล ของคนไข้ที่มาตรวจที่วชิรพยาบาลแล้วไปตรวจที่ศูนย์บริการได้ นะครับอันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงในระบบของคอมพิวเตอร์ที่เป็นพื้นฐานนะในการดูแลที่สำคัญเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีแอปพลิเคชันนะครับที่อยู่ในมือถือนะครับที่เรียกว่าเป็น วชิระ at Home นะวชิระ at Home เนี่ยก็จะมีข้อมูลของคนไข้ที่มาตรวจที่โรงพยาบาลอย่างเช่นถ้าจะมาพบแพทย์นะฮะเราก็มีเรื่องของการตรวจอย่างเช่น เรื่องผลเลือดนะครับผลเอ็กซเรย์ แล้วก็มีรายละเอียดของยา เพราะฉะนั้นเวลามาเจาะเลือดที่วชิระเนี่ยสามารถดูผลจากแอป ในมือถือ ถ้าไปต่างจังหวัดเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหา นะฮะที่ใดที่หนึ่ง สามารถโชว์แอปให้ทีมแพทย์ ในโรงพยาบาลนั้นดูได้เลยว่าประวัติการรักษา ที่เคยรักษาที่วชิรพยาบาลเนี่ย มีเอ็กซเรย์อะไรบ้างผลเอ็กซเรย์เป็นไงบ้างนะครับหรือ ผลเลือดเป็นยังไงบ้าง นะฮะยาที่รักษาที่ทานอยู่เนี่ย เป็นยังไงบ้างเพราะส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลพวกเนี้ย ไม่ถึงโรงพยาบาลถัดไป หรือบางทีเราถามคนไข้เอ๊ะยาตัวนี้ สีอะไรยังไงคนไข้จะจำไม่ได้จำรายละเอียดยาไม่ได้ ต้องยอมรับว่าจริงๆเดี๋ยวนี้คนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุบางทีมีโรคร่วมเยอะมาก คนหนึ่งรับยาประมาณ10รายการคนไข้จะจำยาไม่ได้นะฮะแต่ถ้าอยู่ในมือถือแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปแสดงให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลอื่นดูได้ บุคลากรทางด้านการแพทย์ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ขาดแคลนนะครับโดยเฉพาะ พยาบาลนะครับอันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นปัญหาของประเทศเลยนะครับนะฮะโดยเฉพาะ พยาบาล น้องๆที่จบออกมาเนี่ยแทนที่จะอยู่ในภาครัฐเนี่ยก็ออกไปอยู่ภาคเอกชน นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเราเองก็มีการเพิ่มการผลิต ของพยาบาลโดยผ่านทางคณะพยาบาลนะครับนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็กลับมาทำงานที่วชิรพยาบาลส่วนหนึ่งก็ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับสังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามเพิ่มศักยภาพของอาจารย์เองนะครับอาจารย์พยาบาลเนี่ยจะมีศักยภาพได้ก็ต้องผ่าน จากการเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลมาก่อนนะครับเราก็มีโครงการที่จะ ช่วยสนับสนุนการผลิตอาจารย์พยาบาลนะครับก็โอนย้าย น้องๆพยาบาลที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญไปเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็ไปเรียนต่อเพื่อพัฒนาเป็นอาจารย์ต่อแล้วก็สามารถที่จะผลิตพยาบาลที่เก่งและมีคุณภาพได้นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราร่วมมือกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณอยู่นะครับ การวิจัยเราก็เน้นการวิจัยในโรคเขตเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ในกลุ่มโรค10 โรคที่เรามุ่งเน้นนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับเพราะว่าหนึ่งในเกณฑ์ชี้วัดของการที่จะเป็นการรับรองรายโรคก็มีเรื่องของงานวิจัยอยู่นะครับเราก็ใช้ฐานความรู้ตรงนี้เนี่ย มาต่อยอดนะฮะในแง่ของการรักษาให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการสอนนะสอนทั้งนักศึกษาแพทย์สอนทั้งผู้เชี่ยวชาญให้มีความรู้ความชำนาญตรงนี้มากขึ้นครับ
คุณผู้ชมค่ะวชิรพยาบาลยังคงมุ่งเน้นประโยชน์สาธารณะและสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเดินหน้าให้โอกาสอย่างเสมอภาคสำหรับการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของพี่น้องประชาชนลดความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุขนั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ